ขอเผือกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องชาวบ้านเนี่ยก็คืองานของเราอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าทางลุงพลเนี่ยมีหมายเรียกจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ให้ไปพบด้วยคดีอะไรเนี่ยผมไม่ทราบรายละเอียดลึกๆหรอกนะฮะแต่ว่าทราบมาคร่าวๆว่ามีการจัดให้จับฉลาก แล้วก็การจับฉลากเนี่ยก็มีของขวัญนะครับ แล้วก็มีการจ่ายเงินเกี่ยวกับการซื้อฉลาก คือผมอยากอธิบายข้อกฎหมายเกี่ยวกับการพนันสักนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าสมมติเราเนี่ยจะจัดให้มีการเล่นการพนันเนี่ยเราไม่ขออนุญาตเนี่ยตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นความผิดตามพรบการพนัน ซึ่งมันอาจจะมีโทษปรับแล้วก็จำคุก ถามว่าการพนันอะไรคือการพนันเนี่ยครับเราก็เข้าใจกันอยู่ว่าการพนันน่ะมีเดิมพันน่ะมีได้มีเสียนะครับ สมมติสมมุตินะ เราขายฉลากมาใบละ ห้าสิบ บาท แล้วก็คนที่ซื้อฉลากเนี่ยอาจจะจับปุ๊บแล้วได้พัดลมราคา ห้าร้อย บาท หรือว่าจับปุ๊บได้มาม่ามาหนึ่งห่อราคา เจ็ด บาท สิบ บาทอย่างเงี้ยซึ่งเราจ่ายไป ห้าสิบ บาท เราไม่รู้ว่าจะได้ของ ห้าร้อย บาท หรือว่าได้ของที่มันต่ำกว่า ห้าสิบ บาท อย่างเงี้ยนะครับ มันเข้าข่ายว่าเป็นการเสี่ยงโชค เพราะว่าเราลงทุนไป ห้าสิบ บาทได้อะไรก็ยังไม่รู้เลย แล้วก็ของทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีมูลค่าอย่างน้อย ห้าสิบ บาท มันมีต่ำกว่า ห้าสิบ บาท แล้วก็มีสูงกว่า ห้าสิบ บาท อย่างนี้นะครับเข้าข่ายตามคำนิยามคำของกฎหมายการพนัน ซึ่งถ้าหากว่าเราเปิดการให้มีจับฉลากในลักษณะนี้นะครับ เราไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยเข้าข่ายเป็นความผิดตามพรบการพนันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าทางลุงพลเนี่ยมีการกิจกรรมในลักษณะนี้นะครับ ไม่ว่าผู้จัดนะครับ หรือว่าผู้เล่นเนี่ยอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการพนัน ถ้าหากว่าทำอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็น่าจะไปรับสารภาพนะครับ น่าจะดีกว่าเป็นผลดีกว่า เพราะว่าถ้าสู้คดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะโทษหนักขึ้นนะฮะ แล้วก็ต้องบอกตามตรงอ่ะคือในเรื่องเนี่ยถ้ามันเข้าข่ายเป็นเรื่องความผิดกฎหมายเนี่ยจะบอกว่าไม่ผิดก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดยอาชีพแล้วนะครับ อะไรผิดก็ต้องว่าผิด อะไรที่มันไม่ผิดก็ต้องบอกไม่ผิด ดังนั้นนะครับ ลองตรวจสอบดูนะฮะว่าการกระทำของเราเนี่ยเข้าข่ายในลักษณะของการเสี่ยงโชคหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเข้าข่ายในลักษณะนั้น แล้วกระทำจัดกิจกรรมโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมาย แล้วมันก็มีโทษนะครับผม ในส่วนนี้ก็พิจารณานิดนึงนะครับ ถ้าเราสารภาพเนี่ยศาลก็เมตตาเห็นว่าสารภาพก็อาจจะลดโทษให้ ถ้าสู้คดีเนี่ยก็อาจจะลงหนักหน่อย เพราะว่าถือว่าเราไม่สำนึกไม่สำนึกผิดนะครับ ลองตรวจสอบดูนะครับ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แนะนำด้วยความหวังดีครับ